เอาสบู่ไปเข้าไมโครเวฟนะครับ
สบู่สีอะไรอ่ะ
สบู่ตอนนี้มันเป็นสีขาว อ้าว คนเลยครับ คนเบาๆนะครับ
เป็นคน
คนให้ความร้อนมันคลายออกมาก่อน ที่เราจะผสมสีลงไป
สีม่วงก่อนอ่ะกับน้ำตาลต้องอันนี้
นี่คือ สีม่วง
อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะ
ครับ นี่ อันนี้คือสีม่วงนะครับ
เอามันออกยังไงอ่ะ
ทีนี้เราก็จะใส่ เดี๋ยวนะ
เอามาเอา
โอริวตัก ตักใส่ลงไปนิดนึง อ่ะ ใส่ลงมา โอเค พอก่อนครับ แล้วเราก็คนนะ ให้สีมันเข้ากัน ดูซิว่าความเข้ม โอเคไหม ก่อนอื่นเราก็เตรียมฉีดแอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปในโมไดโนเสาร์ก่อนนะ เพื่อไม่ให้มันติดกับโมนะครับ เวลาแห้งมันจะได้ดึงออกมาง่ายๆ โอริวมาเทครับลูก
โอเค
ค่อยๆเทลงไปทีละนิด
โอเคโอเค
อ้าว ต่อไป ต่อไป ถึงไหม ถึงไหม เดี๋ยวแม่ขยับมาให้
พอแล้ว
อ้าว ที่เหลือล่ะ ที่
อ้าว
ที่เหลือจะ ที่เหลือจะใส่หมดเลยไหม
เออเฮ้ยแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
แล้วที่เหลือใส่อะไรครับ
ที่เราใส่สีพิงค์อันนี้ชาบาใส่สีพิงค์
ร้อนก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเท แบ่งไปในแก้วที่มีสีอยู่แล้ว มันมีสีน้ำตาล
ไป เขีย
สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีเขียว ใส่ในแต่ละสีนะคะ โอริวพร้อมที่จะคนสีไหมลูก
ถาม
เอามาประจำที่
ให้ให้แม่คนสีคนคนคน
อ้าวเดี๋ยวแม่จะแบ่งใส่ในสีเขียวก่อน
เขียว
อ้าว เขียวขึ้นมาแล้ว คนแล้ว จับจับแก้วไว้ แก้วไว้ โอริวจับแก้วไว้ มือเป็นคนทำแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยสีสวยไหม
สีพิงค์พิงค์พิงค์เออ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 ฟ้าบ้างฟ้าฟ้าไม่เอฟ้า
ไม่โทรที่
ไม่โกฟ้าแม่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 ดูแม่เอาดูปิตาเย่แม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 ่ตรงนี้นะ
อ้าว สีฟ้า ละลายเร็วๆ
อะไร
สีฟ้าไม่ละลายไม่ละลาย
แม่แม่
ต่อไปสีน้ำตาล
โอเคแม่แม่ฉีดแอลกอฮอล์ในนี้เหรอแม่แม่แอลกอฮอล์ในนี้เหรอ
ยังไม่ได้ฉีดเลย ยังไม่ได้ฉีดเลย
โอ้ยฉีดแอลกอฮอล์ให้แล้ว
พร้อมแล้ว มาหยอดไดโนเสาร์กัน
ไหนอ่ะไหนอ่ะชอชอชอโอ้ยโอ้ย
เราฉีดไล่
What do you go with the pink one? It's busy.
โอเค
I go with with the
ฉีดไล่ช่วงอ่ะ
eyes.
เอา
Oh, I แม่แม่แม่สีนั้นบ้างอันที่แรกห้ามห้ามใช้สีนั้นเลย
กรีน เอาสลับกันไปเลยนะ
ใช่ โอเค อันนี้หยอดหนึ่งอันนี้หยอดหนึ่งอันนี้หยอดหนึ่ง
ทำที่ทำยังไง
นี้ แล้วก็อันนี้ แค่นี้
อันนั้นอีกหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
เป็นอะไร
โอเคนี่ผสมอีก อุ้ย ยังสีเขียวได้ไหมสีเขียวนิดนึงนิดนึง โอเคนี่นี่คิตตี้เรายังเหลือคิตตี้ที่เราจะสามารถผสมสีได้ค่ะคิตตี้
โอเค นี่ให้นี้ อันนี้ได้
ลงไหมมาแม่คนให้ก่อน อ้าวมันหมดแล้วนี่เองอ้าวสีเขียวสีเขียว
เดี๋ยว
มีไหม อุ้ย วาย มันแห้งแล้วนี่นะเองเราใส่สีขาวไปทันไหม
ขาวขาวขาว
ขาวทันไหม
ขาวขาวขาว และอีกอันหนึ่งเรนโบว์มันอะ
ใช่นี่ก็กลายเป็นเรนโบ
rainbow rainbow
ว์เรียบร้อยไดโนเสาร์ many color เดี๋ยวพอแห้ง
rainbow
พอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันแกะโอเคไหม
โอเค
งั้นสบู่ที่เหลือแม่ใส่ไปในคิตตี้โอเคไหม
เออใส่คิตตี้หนึ่งอันอันนี้
อ่าฮะใส่คิตตี้หนึ่งอันแม่จะใส่บวบลงไปเป็นไส้เพื่อที่จะใช้ ไว้ ขัดตัวนะ
อะไรนะ
ไว้ขัดตัว
ขัดตัว
ขัดตัว
ใช่เลย